ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ฟิล์ม รัฐภูมิเปิดใจช้ำชีวิตดิ่งลงเหว ซึ่งล่าสุดหนุ่มฟิล์ม รัฐภูมิได้ออกมาเปิดใจชีวิตตัวเองบอกเล่าเรื่องราวในวันที่ถูกผลักลงมาจากตำแหน่งซูเปอร์สตาร์แถวหน้าเมืองไทย เผชิญชีวิตขาลงที่ไม่ว่าอย่างไร ก็ต้องทำงานหาเงินต่อไปให้ได้จนกระทั่งเข้าใจสัจธรรมของชีวิต หายไปนานถึง ห้า ปี ซึ่งหนุ่มฟิล์มกล่าวว่าตัวเองดูนิ่งสงบขึ้น เพราะได้เจอประสบการณ์ต่างๆ มาตามวัยที่มากขึ้น ซึ่งชีวิตของหนุ่มฟิล์มนั้นเรียกได้ว่าสูงสุดขึ้นสู่สามัญที่แท้จริง วันหนึ่งไม่มีงานทำเลย เพราะต้นสังกัดบอก จะไม่ให้งานนานถึง สอง ปียอมรับว่าคิดถึงแฟนคลับมาก เราไปอยู่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่ สอง ปีที่ผ่านมาก่อนจะถูกพักงานหนุ่มฟิล์มเล่าว่าตนเป็นเสาหลักครอบครัวมาโดยตลอด พอวันหนึ่งไม่มีงานทำแถมต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศเพื่อชีวิตที่ดีกว่า และไปเรียนต่อต้องใช้เงินเก่า ไปสมัครเป็นคนล้างจานร้านอาหารไทยอยู่ได้ หก เดือน ก็มาเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้าน คนที่มาร้านจำเราได้ก็ตกใจ แต่ก็มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูป เพราะว่าคิดถึงเรา นอกจากนี้ยังต้องหาช่องทางหาเงินด้วยการไปร้องเพลงกลางคืน เช้าเรียนหนังสือเย็นมาเสิร์ฟกลางคืนร้องเพลง เป็นแบบนี้เรื่อยๆ นั่นเองล่ะค่ะ